สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะขอแนะนำขั้นตอนการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล หรือที่เราเรียกว่า IDP IDP เป็นเรื่องของการพัฒนาที่มีความเฉพาะเจาะจง และมีความเหมาะสมตามความจำเป็นของแต่ละบุคคลค่ะ ส่วนราชการสังกัดรัฐสภา ทั้งสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ในฐานะหน่วยงานที่ปฏิบัติหน้าที่สนับสนุนภารกิจด้านนิติบัญญัติของประเทศ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยใช้ IDP เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาความรู้ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะของบุคลากรในสังกัด เรียกได้ว่าเน้นการพัฒนารายบุคคล เพื่อสร้างทีมงานที่เข้มแข็ง และนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายของหน่วยงานในที่สุดค่ะ การจัดทำ IDP ในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ จะเน้นการพัฒนา สอง เรื่องด้วยกันค่ะ หนึ่ง เป็นการพัฒนาในเรื่องที่เชื่อมโยงกับผลการปฏิบัติงาน หรือ พี เอ็ม เอส จากรอบการประเมินที่ผ่านมานั่นคือรอบ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และเรื่องที่สองค่ะ เป็นการพัฒนาตามความจำเป็นตามภารกิจขององค์กร โดยสิ่งสำคัญนะคะ ในการจัดทำ IDP คือขอให้มีการพูดคุยและตกลงร่วมกัน ระหว่างผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะ เพื่อที่จะกำหนดวิธีการพัฒนาที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคล สอดคล้องกับผลการประเมิน พี เอ็ม เอส เกิดการยอมรับร่วมกันนะคะ และขอให้ท่านนะคะ จดบันทึกรายละเอียดการพัฒนานะคะ ที่ได้พูดคุยตกลงร่วมกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้นำมาเป็นข้อมูลในการกรอกลงสู่ระบบการจัดทำ IDP ออนไลน์ของเราค่ะ เนื่องจากในปีนี้นะคะ เรามีการปรับรูปแบบจากการทำ IDP ในกระดาษนะคะ มาเป็นการจัดทำ IDP แบบออนไลน์ โดยใช้ Google Form ค่ะ เพื่อลดการใช้กระดาษ เพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และก็เตรียมความพร้อมนะคะ ในการมุ่งไปสู่การเป็นรัฐสภาดิจิทัลร่วมกันค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการจัดทำ IDP กันเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ เปิดไปที่หน้า Google Chrome ค่ะ เมื่อเราเปิด Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะคะ ในช่อง ยู อาร์ แอล ด้านบนค่ะ ขอให้ท่านนะคะ พิมพ์คำว่า bit dot ly dot com slash idp สองห้าหกสี่ นะคะ bit dot ly dot com นะคะ bit ly dot com com นะคะ slash idp นะคะ เป็นอักษรตัวใหญ่นะคะ idp สองห้าหกสี่ จากนั้นท่าน enter ค่ะ เมื่อท่าน Enter เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าที่ปรากฏอยู่บนจอนะคะ เป็นแผนพัฒนารายบุคคลนะคะ ที่เชื่อมโยงกับระบบการบริหารผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการสังกัดรัฐสภารอบที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มจัดทำ IDP กันเลยนะคะ กดที่ถัดไปนะคะ จะเข้าสู่ส่วนที่หนึ่งนะคะ เป็นส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะ ก็ในส่วนแรกนะคะ ขอให้ท่านกรอกชื่อและนามสกุลของท่านนะคะ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะคะว่าที่เราจะมาจัดทำ IDP นะคะ ชื่อว่านางสาววันวานนะคะ นามสกุลนะคะ รักงานค่ะ เลือกสำนักที่สังกัดนะคะ กรณีนี้นะคะ เป็นสำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลค่ะ ถัดไปเลือกกลุ่มงานนะคะ กลุ่มงานภายในสำนักพัฒนานะคะ คือกลุ่มงานวิชาการและการพัฒนาค่ะ ถัดไปประเภทตำแหน่งนะคะ ของนางสาววันวานนะคะ เป็นประเภทวิชาการ ตำแหน่งที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันนะคะ คือตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นการเลือกระดับตำแหน่งนะคะ ระดับปฏิบัติการค่ะ ถัดไปนะคะ จะเข้าสู่ส่วนที่สองค่ะ เป็นส่วนของแผนพัฒนารายบุคคลหรือ IDP นะคะ โดยในข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ จะเป็นการพัฒนาตามผลการผลการประเมินการปฏิบัติงานหรือ พี เอ็ม เอส นะคะ ในรอบประเมินที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ในส่วนนี้นะคะ ที่เราได้ตกลงร่วมกับผู้บังคับบัญชาไว้แล้วนะคะ เป็นการพัฒนาในส่วนของสมรรถนะค่ะ สมรรถนะที่ต้องได้รับการพัฒนานะคะ เป็นสมรรถนะหลักค่ะ ถัดไปนะคะ สมรรถนะหลักนะคะขององค์กรเรามีด้วยกัน ห้า ข้อด้วยกันค่ะ คือเรื่องของการมุ่งผลสัมฤทธิ์บริการที่ดี การสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพ การยึดมั่นในความถูกต้องชอบธรรมและจริยธรรม และการทำงานเป็นทีมนะคะสำหรับนางสาววันวานนะคะ ที่ได้ตกลงร่วมกับผู้บังคับบัญชาจากผล การประเมิน พี เอ็ม เอส นะคะ คือเรื่องของสมรรถนะเรื่องของการสั่งสมความเชี่ยวชาญในงานอาชีพค่ะ ขอให้ระบุหัวข้อเรื่องหรือพฤติกรรมที่มุ่งเน้นนะคะ อันนี้จากการตกลงกับผู้บังคับบัญชานะคะ ขอให้นางสาววันวานนะคะ ทำในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะคะ ในการทำงานขึ้นมานะคะ ก็ระบุลงไปนะคะ ถัดไปค่ะ ค่ะ จะเข้าสู่เรื่องของการกำหนดวิธีการพัฒนานะคะ ตามแนวคิดการเรียนรู้แบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ นะคะ ทุกท่านในส่วนราชการของเรานะคะ คงจะพอคุ้นเคยกับรูปแบบการเรียนรู้แบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ มาพอสมควรแล้วนะคะ ในส่วนแรกค่ะ การเรียนรู้แบบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็มีวิธีการย่อยๆอยู่ด้วยกันหลายวิธีการนะคะ การติดตามแม่แบบ การมอบหมายงานเพิ่มเติม การมอบหมายงานท้าทาย การมอบหมายโครงการพิเศษ การหมุนเวียนงาน การปฏิบัติงานจริง การศึกษาดูงานนอกสถานที่ หรือการทำกิจกรรมกลุ่มนะคะ โดยกรณีนางสาววันวานนะคะ เป็นเรื่องของการปฏิบัติงานจริงค่ะ ระบุรายละเอียดงานไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเรื่องของเอ่อออกแบบนะคะ เนื่องจากเน้นการสร้างนวัตกรรมนะคะ จะเป็นการออกแบบการจัดทำ IDP นะคะ โดยใช้ Google Form ค่ะ ค่ะ เราก็ระบุลงไปนะคะ จำนวนวันในการพัฒนาตามวิธีการที่เรากำหนดนะคะ เรื่องของการปฏิบัติงานจริงโดยคำนวณระยะเวลา หก ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วันนะคะ ตรงนี้นะคะจำนวนวัน เจ็ด วันค่ะ เราระบุลงไปนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นการเรียนรู้ในรูปแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วิธีการเรียนรู้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีการนะคะ การสอนงาน การเป็นพี่เลี้ยง การประชุม และการให้ข้อมูลป้อนกลับค่ะ สำหรับนางสาววันวานนะคะ เป็นเรื่องของการให้ข้อมูลป้อนกลับค่ะ นะคะ ระบุรายละเอียดของการให้ข้อมูลป้อนกลับนะคะ นั่นก็คือการรับฟังนะคะ ข้อเสนอแนะ หรือข้อมูลป้อนกลับต่างๆนะคะ จากผู้บังคับบัญชา แล้วก็ คณะกรรมการที่เกี่ยวข้องนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละลักษณะงานของแต่ละคนนะคะ ระบุข้อมูลไปโดยสังเขปค่ะ มาถึงในส่วนของจำนวนวันในการพัฒนานะคะ ในส่วนของข้อมูลป้อนกลับนะคะ จำนวน สอง วันค่ะ ถัดไปค่ะ เป็นการเรียนรู้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มีวิธีการเรียนรู้อยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบนะคะ คือการเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือการฝึกอบรมค่ะ กรณีนี้นะคะ เราเลือกการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ ก็ระบุนะคะว่าช่องทางในการเรียนรู้ด้วยตนเองของเรานะคะ เราเลือกวิธีการอะไรนะคะ สำหรับนางสาววันวานนะคะ เป็นการศึกษาจาก เว็บไซต์นะคะ หรือคลิปวิดีโอที่มีเผยแพร่อยู่นะคะ ในเรื่องของ การใช้ Google Form ค่ะ เราก็ระบุ ข้อมูลลงไปนะคะ ค่ะ หรือในส่วนนี้นะคะ การเรียนรู้ด้วยตนเองมีหลายช่องทางมาก เพื่อนๆหลายคนนะคะ อาจจะคุ้นเคยกับวิธีการเรียนรู้ที่เรียกว่าการเรียนรู้แบบออนไลน์ที่เรียกว่า e-learning นะคะ ของหน่วยงานต่างๆนะคะ ตรงนี้ท่านก็สามารถที่จะระบุลงไปได้นะคะ จำนวนวันในการพัฒนาของการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ เรากำหนดไว้ว่า หนึ่ง วันค่ะ ข้อมูลลงไปนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นการรวมจำนวนวันของการพัฒนาอันสืบเนื่องมาจากผลการประเมิน พี เอ็ม เอส ของเรานะคะ ทั้งหมด สาม วิธีการของเราค่ะ รวมจำนวนวันนะคะ สิบ วันค่ะ ถัดไปนะคะ จะเข้าสู่ส่วนที่ สองจุดสอง ค่ะ เป็นการพัฒนาตามความจำเป็นตามภารกิจขององค์กรค่ะ เพื่อนๆแต่ละคนนะคะ คงจะทราบดีว่าในแต่ละปีงบประมาณนะคะ เราอาจจะได้รับมอบหมายงานหรือมีภารกิจของกลุ่มงานที่เพิ่มเติมขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นการพัฒนาตัวเองนะคะ ตามความจำเป็นตามภารกิจขององค์กรก็เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องนึงค่ะ กรณีนางสาววันวานนะคะ สิ่งที่ตกลงกับผู้บังคับบัญชานะคะ คือเรื่องของ การพัฒนาเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เลขานุการในที่ประชุมนะคะ ระบุลงไปค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นการกำหนดวิธีการพัฒนาในรูปแบบ เจ็ดสิบ ยี่สิบ สิบ ค่ะ การเรียนรู้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กรณีนี้นะคะ เราเลือกวิธีการก็คือเป็นการมอบหมายงานท้าทายนะคะ รายละเอียดของการมอบหมายงานที่ท้าทายนะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นการปฏิบัติหน้าที่นะคะ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายเลขานุการนะคะ ในคณะกรรมการที่ได้รับมอบหมายนะคะ ท่านก็สามารถที่จะระบุชื่อคณะกรรมการลงไปได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายเลขานุการของคณะกรรมการจัดกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ได้รับมอบหมายเพิ่มเติมขึ้นมาของสำนักนะคะ จำนวนวันที่ใช้ในการพัฒนานะคะ ในกรณีนี้นะคะ เรากำหนดไว้ว่า เจ็ด วันค่ะ ระบุลงไปนะคะ ถัดไปค่ะ เข้าสู่รูปแบบการเรียนรู้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับในเรื่องพัฒนาการปฏิบัติหน้าที่ฝ่ายเลขานุการนะคะ เราเลือกวิธีการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือการประชุมค่ะ กรอกรายละเอียดของการประชุมลงไปนะคะ ก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ และตอบข้อซักถามค่ะ ของคณะกรรมการนะคะ เราระบุลงไปนะคะ และจำนวนวันที่เราใช้ในการพัฒนานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ระยะเวลา หก ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่ง วันนะคะ สำหรับการประชุมเรากำหนดไว้ว่า สอง วันกำหนดใส่ไปนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นการเรียนรู้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราเลือกการเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ กรอกรายละเอียดของวิธีการเรียนรู้ลงไปนะคะ นั่นก็คือเราจะมีการศึกษาจากเอกสารนะคะ หรือคู่มือนะคะ ที่เกี่ยวกับเทคนิคในการนำเสนอต่อที่ประชุมนะคะ ค่ะ เราระบุลงไปนะคะ จำนวนวันสำหรับการเรียนรู้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะคะ หนึ่ง วันค่ะ ค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นการรวมจำนวนวันทั้งหมดที่ใช้สำหรับการพัฒนาตามข้อ สองจุดสอง นะคะ ก็คือ สิบ วันนะคะ ถัดไปค่ะ เป็นการรวมจำนวนวันทั้งหมดของการพัฒนาตนเองที่ได้ระบุไว้ใน IDP ฉบับนี้นะคะ ก็คือในเรื่องที่ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง นะคะ กรณีนี้นะคะ เรากำหนดวันที่พัฒนาไว้นะคะ หัวข้อละ สิบ วัน สอง หัวข้อนะคะ ก็รวมจำนวน ยี่สิบ วันค่ะ ระบุลงไปนะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะ ค่ะ นี่เป็นส่วนสุดท้ายนะคะของ IDP ฉบับนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการรับรองแผนพัฒนารายบุคคลที่เราได้กำหนดไว้นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการยืนยันค่ะว่าแผนพัฒนารายบุคคลหรือ IDP นี้นะคะ ได้รับความเห็นชอบร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชากับตัวท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็ คลิกเครื่องหมายถูกลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อท่านมั่นใจว่าข้อมูลที่ท่านกรอกไว้ค่ะ ครบถ้วนถูกต้องแล้ว ท่านสามารถที่จะกดที่ส่งได้นะคะ หรือถ้าท่านไม่มั่นใจนะคะ อยากจะย้อนกลับไปดูความถูกต้องของข้อมูลที่ได้กรอกไว้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านสามารถที่จะ กดไปที่กลับนะคะ ค่ะ ก็จะสามารถที่จะย้อนลงไปในข้อมูลในแต่ละส่วนได้นะคะ เมื่อเราตรวจสอบว่าข้อมูลมีความถูกต้องแล้วนะคะ เราก็กดที่ถัดไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ จนถึงหน้าสุดท้ายเรื่องของการรับรองแผนพัฒนารายบุคคลนะคะ เมื่อท่านมั่นใจข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง ท่านก็กดส่งค่ะ ค่ะ เมื่อท่านกดที่ส่งแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอที่ปรากฏอยู่นะคะ หน้านี้นะคะจะเป็นส่วนสุดท้ายของการจัดทำ IDP โดยใช้ Google Form ของเรานะคะ เมื่อท่านเห็นหน้านี้นะคะ นั่นหมายความว่าข้อมูล IDP ของท่านค่ะ ได้ถูกส่งไปรวบรวมไว้ที่สำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคลนะคะ หรือสำนักพัฒนาบุคลากรนะคะ เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็จะได้มีการแจ้งเวียนให้ท่านทราบในลำดับต่อไปนะคะ ท่านจะเห็นว่าการจัดทำ IDP ของเราในปีนี้นะคะ มีความเป็นดิจิทัลนะคะ มีความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็มีการประหยัดกระดาษมากยิ่งขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากท่านมีปัญหาในการใช้งานระบบนะคะ หรือว่ามีข้อสงสัยในการจัดทำ IDP ท่านสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่สำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา หรือสำนักพัฒนาบุคลากร สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะคะ และสวัสดีค่ะ